ผมเภสัชกรดร.ทวีศักดิ์ศรีทองสุรพนานะครับก็เป็นเภสัชกรที่จบจากมช.นะฮะเข้ามาปี 16 แล้วก็จบไปในปี 21 นะครับ ช่วงที่มาเรียน ก็ยอมรับว่าก็สนุกเล่นมากไปหน่อยนะปีแรกเกือบ retire เหมือนกัน ก็เทอมต้นออกมาได้1นิดๆตอนนี้เทอม2เราก็รู้ถ้าไม่ 1.1.5 ตอนนั้น retire แน่นะครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาที่คณะนี่แหละ ก็เรียกไปคุยแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันท่านก็บอกว่าถ้าเธอไม่ตั้งใจเรียนเธอต้องไปสอบใหม่แน่แต่ด้วยความรักที่อยากจะอยู่ที่เชียงใหม่เนาะ เราก็เลยบอกว่าไม่ได้เว้ยกัดฟันสู้หน่อย อย่างผมเนี่ยจะดีเรื่องภาษาอังกฤษ เราก็จะลงพยายามลงอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษมาเพื่อจะช่วย ทำให้เกรดภาพใหญ่เนี่ยมันออกมาดูดีขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนเพื่อนช่วยด้วยแหละ เพราะเราบอกเฮ้ยยังไงก็ช่วยกันหน่อยนะคือชีวิตตอนนั้นเป็นชีวิตของการอยู่รวมกัน ทุกๆคณะอยู่รวมกันไม่ใช่บอกว่าเภสัชก็อยู่เภสัชหมออยู่หมอ ช่วงปี1ปี2มันเป็นการอยู่รวมกันหมดนั้นปี1ผมก็ได้เพื่อนที่วิศวะช่วยเยอะปีที่2ก็ยังเป็นเพื่อนวิศวะ roommate เก่าก็ช่วยอยู่อีกนะเขาก็ช่วยเรื่องคำนวณผมผมก็ช่วยภาษาอังกฤษเขาอะไรเงี้ยนะ มันเป็นบริบทที่ปี1ปี2ที่ผมยอมรับนะ ยากเหมือนกันตรงที่ว่าบางทีคุณหลุดได้ง่ายเหมือนกันนะเพราะสังคมมันเป็นแบบ ปล่อยๆกันหน่อยนะครับ
เนี่ยเราจะทำได้ไงตัวไหนที่มันเป็น emulsifier บ้างได้บ้างใช่ไหมมันก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 ตัวในการเตรียมถูกไหมก็คือมีอะไรบ้างมี surfactant
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือว่าการที่มันมีคณะที่มันไม่ใหญ่มากแล้วก็เล็กๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นทำให้เรารู้จักทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยรู้จักไปหมดเลย นะครับเราก็ทำให้เกิดรู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันไอ้ช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วมันทำให้เรากิจกรรมอะไรอย่างเนี่ยมันไปตอบโจทย์เราตอนที่เราไปทำงานเยอะมากเลย ผมว่าชีวิตมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นชีวิตที่คุณจะต้องถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณจะเข้ามาเรียนเพื่อจะเอาเกียรติบัตรเกียรตินิยมหรืออะไรออกไป แต่ผมว่าเกียรตินิยมของชีวิตเนี่ยมันมีเกียรตินิยมที่คุณจะต้องมันอาจจะไม่ใช่อยู่ในกระดาษนะแต่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นทางหนึ่งที่คุณสามารถจะทำเกียรตินิยมในชีวิตให้คุณได้ และสิ่งนี้มันจะสะท้อนกลับก็คือความรู้สึกความมีความสุขการได้มีอิสระทางความคิดแต่การอิสระทางความคิดหมายความว่าคุณต้องถามว่ามีประโยชน์กับสิ่งที่คุณจะออกไปใช้ตอนที่จบเป็นบัณฑิตหรือไม่ มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเส้นทางเดินที่ผมบอกได้เลยว่าคุณจะพบสิ่งต่างเหล่านี้มาก เพียงแต่ใครจะจับโอกาสนั้นหรือไม่ หรือบางคนเนี่ยนะครับไม่ต้องมองหาโอกาสคุณทำอะไรไปเถอะเดี๋ยวสักวันหนึ่งโอกาสที่คุณมองเห็นเนี่ยมันจะเห็นได้เองเพราะอะไรจากสิ่งที่คุณทำนั่นเอง มหาวิทยาลัยคือเส้นทางของการศึกษาก็จริงแต่ไม่ใช่การศึกษาแค่ในตัวบทตัวหนังสือตัววิชา แต่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นเส้นทางการศึกษาที่คุณสามารถจะเรียนรู้ และก็ถ่ายทอดสิ่งที่เป็นสมองคุณเป็นความคิดคุณเนี่ยออกมาสู่การทำได้ผ่านกิจกรรมต่างๆผมอยากฝากเด็กๆที่จะเข้ามหาวิทยาลัยก็ตามไม่ว่าจะคณะไหนก็แล้วแต่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้จะหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่ดีต่อสังคมคนที่ทำอะไรกับสังคมอีกมากมายได้นั้นน่ะผมว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีสภาพแวดล้อมที่ตอบคุณเยอะมาก อยู่ที่คุณ จะเข้ามาเอามันไปหรือเปล่าเท่านั้นเอง
สำหรับหลักสูตรที่มีการเรียนการสอนที่คณะเภสัชนะครับก็มี 3 ระดับด้วยกัน ระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท และระดับปริญญาเอกสำหรับระดับปริญญาตรีก็เรียนด้วยกันทั้งหมด 6 ปีนะครับจบแล้วก็จะเป็นเภสัชกร สำหรับหลักสูตรปริญญาตรีนะครับการเรียนการสอนก็จะมีตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่วัตถุดิบที่จะมาเป็นยานะครับเอามาตั้งตำรับให้เป็นยาใช้กับผู้ป่วย แล้วก็มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับว่าเมื่อได้เป็นยาแล้วเนี่ยจะไปใช้กับคนไข้อย่างไร จุดเด่นของคณะเภสัชนะครับก็คงจะไม่พ้นเรื่องของการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ โดยเฉพาะสมุนไพรนะครับเอามาสกัดเป็นตัวยาสำคัญ แล้วก็นำตัวยาสำคัญนั้นมาทดสอบฤทธิ์เพื่อพัฒนาเป็นตำรับต่างๆ ทางด้านยาทางด้านอาหารเสริมสุขภาพ แล้วก็โดยเฉพาะทางด้านความสวยความงามเครื่องสำอางครับก็เชิญชวนน้องๆที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมปลายนะครับที่มีความสนใจจะเข้ามาเรียนที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ การเข้ามาเรียนคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยจบไปแล้วมันมีความหลากหลายนะมีทางเลือกเยอะน้องๆจบไปเป็นเภสัชกรก็มีทางไปทางด้านการตลาด ทางด้านเป็นนักวิชาการทางด้านนักวิจัย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายอันนี้ผมเชิญชวนเลยนะครับว่าถ้าเราเรียนอยู่ใน6ชั้นปีแล้วเนี่ยมีความสนใจ ค้นพบตัวเองก็อาจจะเลือกไปในสายที่ตัวเองได้ชอบผมหวังว่า คณะเภสัชศาสตร์คงจะได้น้องๆมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราที่คณะเภสัชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับตอนนี้เราก็ได้ปรับปรุงสถานที่อะไรต่างๆมากมายเพื่อเอื้อให้กับเกิดการเรียนการสอนโดยเฉพาะในศตวรรษที่ 21 ครับ